ไอ้ข้างบนมีสกัดเด้อ
ไปด้วยความเร็วแสง วู้
ไปแล้วมีคลิปเปล่า
ความเร็วแส ง มีสิ เฮ้ยเฮ้ยเลยกลางเลยกลางเลยกลางเงี้ยว เงี้ยว ยิง จึ๊ก โอ้ยโอ้ยบอมตี
ยิงอยู่ยิงอยู่
ได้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 เรารับอยู่เรารับอยู่สวยเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดตรงไหนกันหมด
ไงดีครับดีครับโอ้โห
เอาไงดี ฟิกฟิกไปอีกหน่อยให้มันไกลไปอีกหน่อย บ้านไอ้หนูบ้าน
<laughs>
บ้านไอ้หนู
นะ
ดูเลือดดิ โอเคครับผมสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ที เอ็น แปดแปดแปด นะครับผม มาแล้วครับรีแรงเมื่อไหร่เรามาเมื่อนั้นนะครับผมมาแล้วไปครับเราไปรับชมกันดีกว่านะครับผมไป โอ้ย อืดเว้ย
ไปไปไป
ยังไงจ๊ะ
ดักละ
ไงจ๊ะสาวๆ
มีอันตีแล้วนะ
เอาดางนะ
มันนำหมดเว้ยมันนำหมดนำหมดนำหมด จะเอามังกรเหรอจ๊ะสาวๆ เจ็บนะเอามังกรนะเจ็บนะ เจ็บนะ
เอามันต่อนะเอามันต่อนะ
บอกว่าเจ็บนะเอามังกรนะเจ็บนะ อุ้ยอุ้ยมันนำหมดแล้ว
ถอย
จึ๊ก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จึ๊ก ใช้บ่อยไป
เพ่งระวัง ฟ้าเลยเด้อ เผื่อมันดัก
จึ๊กโอ้ไม่โดน
เฮ้ยทำไมมันกระตุกวะ
ก็บ้านวะ เนาะ
อืมใช่ปะ
นานนะอ่ะ
กูเพิ่งไปเคลียร์
มันมีเกาะปะ
เนียวขึ้นบน
โอ้โห เต็มไปหมด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนียวด้วย
โอ้โหจะขึ้นมาหมดไงวะ
มันหลบตลอดเลยวะ
ยิงไปแล้ว
นี่แน่
สัตว์ไม่โดนอีก
นี่แน่กลับมาอย่างจุดเดิม เฮ้ย เฮ้ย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 
วาร์ปแล้วเว้ย
ปาด ไอ้นี่เกือบตายนะไปได้เลย โอเมนเกือบตายแล้วไม่น่าไปอะ มันอันตีไปแล้วด้วย
โอ้ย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 เอาวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ เออ ช่วยไม่ได้วะ โอ้โหโดนแข็งอยู่ตรงนี้
โหแล้วไอ้นั่นไอ้นั่นก็เกือบตายเลยนะเมดมันน่ะ
อืม กำลังไปครับ
กลัวกลัวมัน โถมเข้ามาหากูอีกเนี่ย
ไม่เป็นไรฉันกิ่งไปทันอยู่
อืมไม่ต้องคุยอยู่
กิ่งไปแล้ว มันต้องมีอะไรแน่ๆเงี้ยว
ของเราถูกโจมตี
รถพี่แรงไหมล่ะน้องเฮ้ยโดนโดนด้วยโดนโดนเอาหาย
กูมีอันติ ยิงโดน แม่งลา
โดนแป๊บเดียวว่ะเฮ้ย
เดียวเอง
ฉันยังอยู่ที่เดิมนะ
เสียงเสียงสไลด์ยังอยู่อีกอะ
เสียงโปเตโต้เปล่า
ไปไปมังกรมังกร
อะไร
ก่อนไป
อะไรบั้นท้ายพิฆาตเหรอ
อืม
ตัดท้ายพี่ครับ
<laughs> บั้นท้ายพิฆาต สวยครับ
โอ้ยไปไป
จดจำเทวอันนาถไว้ให้ดี
จึ๊ก อืมโลมันแตกแล้วพี่น้อง
ช่วยมิงก่อนก็
เออ
หรือจะดักกลางไอ้ดักแดง
เออมันไปแล้วเต็มเลย จึ๊ก
ตีกูอีกเจ็ดวิ
ไปรับได้ไหมไปรับได้ไหม เอ็มอยู่ตรงนี้เอ็มเอ็มอยู่ตรงนี้ สวยเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อ
อ่า อ่า
ไอ้ดากินกิฟต์
<laughs> เอ้ยโถมโถมเอ็มไปไหนอะ เอ้ยจะโถมนะ
ดักกลาง
มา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  เอามัน เงี้ยว
ยิงกันตี
จึ๊กเอ
เพื่อน
เอาเลยเออเอาแดงมัน เอ้ยได้ปั๊มต่อมาโดนโดนปั๊มต่อมาโดน
นี่นะ
โจมตี
ให้เอ็มเอาแดงไปเอ้ยพอออกมาแล้วเห็นเปล่าว่าว่าเดี๋ยวตันให้
อยู่ยิงอยู่ยิง ยิง
จึ๊ก <laughs> ถึงแล้ว
เดี๋ยวนะ
อ้าว
เอาเวทแข็งแล้วด้วย
อ้าววาวเลย เอ้านึกนึกว่าโดนแข็งอยู่ มันมันกดแข็งเนี่ยนึกว่านึกว่าเผื่อเราโดนแข็งไอ้เหี้ย
เอาปอบนะปอบบนนะ
เฮ้ยโอนเป็นมาเห็นปะเอาเลยเอาเลยเอาได้เอาได้ จึ๊ก
ปอบไหน
สู้เอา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 แค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้
มีอันตีอยู่อ่ะ
มันวาร์ปเว้ย
ไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว
หวยเอ้ยไม่น่าเลย
แม่งล็อกกูเมื่อกี้
เหรอ
วิ่งโอ้โหเข้า
อืม
ปาดโถ
กูกิง
ได้แอสซิสต์ไปสามตัวเนี่ย
มาสองมาสอง
เอาเมตู
เอา ต่อไป อยากบวกว่ะ
บนกี่ตัวบนกี่ตัว มาเต็มเลย
สาม สามตัวแล้ว
จึ๊ก มีเมดด้วยนะ เนี่ยอยู่ในป่านั่นแหละอยู่ในป่านั่นแหละ
ของเราถูกโจมตี
เองกำลังไป กำลังไป
โดนต่อเปล่ามาโดน
ซุปเปอร์ครีป
ไอ้เดียวไปแล้ว
ส่งออกไปแล้ว
อุ้ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
มีสอง
เอา
ไปแล้ว
ไงนี่ไง
ล่างล่างรับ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 เร็ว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 
ดัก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 
เร็ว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  จึ๊ก อย่าโดนแข่งดิ ไปดิไปผมตายเองเออ รถเปิดเลย ล้างไป มาแล้วมาแล้ว
เออมาว่ะ
อะไรลิกเตอร์มีเด้อไม่มีลิกเตอร์นะ
วิกเตอร์
ปล่อยกลางนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ
เดี๋ยวไปบนเองไปบนเอง
โอเคโอเคตามโดนล่างกัน เราไปเล่นดาร์กกันดีกว่า อะไร หมันจริงๆนะ
ปล่อยไหน ปล่อยล่างหรือปล่อยกลาง
ไปล่างไปล่าง เดี๋ยวให้ปลาไหลก็โซโล่ยาวๆน่าจะดึงได้ประมาณสองตัว
ไอ้ข้างบนมีสกัดเดอร์
ไปด้วยความเร็วแสง วู้
ไปแล้วมีมีคลิปเปล่า
ความเร็วแส ง มีสิ
ไปไปบน
ตีฟรีตี
เร็ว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 สวยมาที่ตรงนี้ไม่ต้องสนใจล่างแล้ว เดี๋ยวให้คลิปให้อินนี่มันดันเราเล่นกลางเราเล่นกลาง โอ้ยเน็ตหายอีกแล้ว
ยิงไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงไปแล้วแต่ไม่น่าโดน
มาโดนรอกลางเด้อเดี๋ยวคลิปไป เอ้ยเอ้ยเล่นกลางเล่นกลางเล่นกลางเงี้ยว ยิง จึ๊กโอ้ยโอ้ยป้อมตี
ยิงอยู่ยิงอยู่
ได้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 เรารับอยู่เรารับอยู่สวย
มีตัวมามีตัวมา
ดึงความ เจอดึงความสนใจปลาไหลดึงความสนใจ
เรียกร้องความสนใจ
สวย
ปาไปครับ
เฮ้ย ฟ้าไปเฮ้ย ฟ้าไปฟ้าไป
ครับ
เอาเอาไม่เดินไปตรงนั้นอ่ะ เออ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 โดนเฮ้ย
ไม่
เออเออ
วาร์ปลงแล้ว
เออต้องถอยแล้วต้องถอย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 มันว้ามาได้ฟ้าปะไม่ได้เว้ย
ไอ้กันได้ ไม่ได้
ไม่ได้ได้ไป
มันกด มันกดนะ อ่ามันโดน
ข้างล่างเยอะจัด
เกมนี้ต้องมีมาโดนไม่มีมาโดนไม่ได้เอาแดงเลย ที่เตรียมมันใจดีให้อยู่แล้ว
อืม
ขอบใจเขาด้วยขอบใจเขาด้วย
คุณ เออเอาไปเลย
มาโดนล่างมาโดน
กิน
โอ้ยไม่
ถอยถอย
ได้วะไปล่างไปก่อนไปล่างไปก่อนเดี๋ยวให้ไปดึงกันสักสักสองตัวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนแต่ดูว่ามากี่ตัวถ้ามาล่างบนโดนอ่ะ อ้าว มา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 
ถอย
มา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 
รอกู ล่างสามนะฉันว่า
โอ้โห มันแบ่งกันเว้ย
ไปจริง
โดนเว้ยจังหวะนี้อ้าวยืนเหวอวาร์ปดิวาร์ปสิอ้าว วาร์ปไม่ทันไอ้งังไอ้งังไอ้งัง
คือ
สิบวิมีตีอีกแล้วไปดึงไปเล่นบนบน
เฮ้ยเฮ้ย
น็อตอมไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่มีกิ้งอ่ะเฮียไปเล่นบนเลยไปเล่นบนเลย เอ้าไอ้นี่มันไปข้างบนว่ะ
แล้วเลือดจะน้อยเลย
เอ อ
เข้าไปโดนในพุ่ม
ใช่ อยู่สองเอ้าได้แตกก็น่าเอ้าแตกเอ้า โดนบอกแล้วคิวกดต้องมาเกมเนี้ย
กูมาอยู่กูมาอยู่กูมิ่งอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เอามันลงไหมเนี่ย
ยิงไปแล้ว
เอาเว้ย ชิบหายแล้วมาโดน ได้นะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ไปไปไป
มามาเอ้ย
วาร์ปมาแล้วอีก
เอ้ย
ไอ้ชื่อดังหาย
ตาย
ฉันให้เสียวเสียดดักแล้วตอนนี้
ไฟเขียว เฮ้ยเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงไหนกันหมด
ไงดีครับดีครับโอ้โห
เอาไงดี ฟิกฟิกไปอีกหน่อยให้มันไกลไปอีกหน่อย บ้านไอ้หนูบ้าน
<laughs>
บ้านไอ้หนู เอ้ยกูล้างได้เห็นไหมกู skill ล้างไอ้หนูมีล้างด้วยมีล้างด้วย เล่นเลยเล่นเลย โอ้ยไม่ลืมอมคลิป
คลิปหมด
เชี่ยลืมอมคลิปโทษที เด็กเก้าสี่อะ
มัวจะ
เด็กเก้าสี่อะนี่มาทำไมเยอะแยะ
จ้าไปแล้ว
อยู่ใกล้ฉันไว้อยู่ใกล้ฉันไว้ฉันพาหนีได้
เอาเอารับไปรับไปรับน็อต
มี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 ติมีติอยู่ จะเดินตามมาเลยลักหนาวะ เอ้ากดอมเมาด้วยเอ้ยวาร์ปอะไรอะ
โอ้
วาร์ปอะไร
วาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว
วาร์ปอะไร โอ้ยไอ้เชี่ย
วาร์ปอะไร
ชิบหายแล้วเนี่ยชิบหายจริง
เหี้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายของจริง
หายจริงหายจริง
โอ้ยเอ้ยแม่งเยอะ
มีกระโดดเข้าไปปะน่ะ
กูจะเอาตัวแค่ดี
ส
โดนแข็ง
สกัดมาตกใจมือลั่นเลยเมื่อกี้
เนี่ยกูยิงสกัด เนี่ยเอ้ยเกมกำลัง
เกมกำลังมาเลย เสียป้อมคืนเลย
ทำ ป้อมอยู่อย่างเนียนเลยตอนนี้
ขอคลิปนะเน้นคลิปนะ
ยี่สิบวิ
เฮ้ยได้เว้ยกันได้เว้ย กันได้กันได้ เอาเก็บเก็บเอาเตะไว้เคลียร์กลาง เฮ้ยสบายทัน
ฉันมีมูลาฉันก็ยิงเข้า สามตัวไม่เจ็ดอยู่แล้ว
สบาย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  เฮ้ยมันไปเอา dark กันเว้ย จังหวะนี้เราพุ่งไปกลางไหม
อืม
จนทอยหมดตกใจก่อน
เอากลางแม่น็อต
เอ้ยลงลงมิงลงมิงลง ทอยหมดตกใจก่อน มันจะเป็นกล่าว dark
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ว่ะ
เดี๋ยวดูให้ดูให้
ไหนไอ้น็อตเปิดปลาหน่อย
เออเออเออ มาแล้วมาแล้วมันต้องไปล่างอ้าว เฮ้ยเชี่ย
เอก
โดนเมดมัน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนขังโอ้ยโอ้ย มาโดนฟรีเว้ย ปลาไหลปลาไหลหลอกปลาไหลไล่หลอก ปลาไหลไล่ดาวเว้ย มา
โอเค
สวย
ไปไปไป
ปลาไหลอะเขามุ่ง
ไม่รู้ว่าฉันยิงแต่คนนะเมื่อกี้
ปลาไหลเขามุ่งมั่นตีแต่ dark เองปลาไหลอะ
ก็ฉัน ฉันปีคนนะเมื่อกี้
เอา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 ยืนเหวอยืนเหวอ วายวาย วายวาย
จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
เอาลืม
ผิด
ผิดว่ะ
ผิดผิด
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ทันละ
เออฉันจะตีฉันจะตีป้อมแล้ว
จบ ว้าวว้าวดูปลาไหลดูปลาไหล
ซอยขวานหักแล้วมั้ง
ฝาน่าจะหักแล้วแหละ
อืม
ฝาน่าจะดามมันน่าจะหัก ด้าม โอเคครับผมทุกคนครับผมชอบกันนะครับผม
ดาบ ดาบหักนะ
เหมือนเกมหลอยป้อมอะไอ้ฮะ โอเคครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผมตอนนี้ก็หกร้อย
โอเค
sub นะครับผมขอบพระคุณทุกคนมากเลยครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
เจ็บเป็นม่วงสองตัวแล้วเนอะ
ครับสวัสดีครับ
พักก่อนนะแบตหมดว่ะ
ช้าเด็ก